สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับช่อง พี พี Farm Channel ครับผมมื้อนี้นะครับพาพ่อแม่พี่น้องครับมาเลือกมาชมวัวงามครับ แต่ก่อนกับราคาแสนครับตัวนี้ครับผมมื้อนี้ก็ แบ่งเบาๆครับผม หลักหมื่นครับพี่น้องครับตัวนี้ก็ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก สอง เก้า หนึ่ง สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง นะครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับเบอร์เฟซเบอร์ไลน์นะครับผม พิกัดก็ตั้งอยู่ที่บ้านแก่นพยอมตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับ ว่าเป็นการเสียเวลาครับมาเบิ่งรายละเอียดกันได้เลยครับผม ตัวนี้นะครับเป็นแม่ท้องครับผม เป็นลูกสาวของ เอส เค ห้าแปดสาม ครับเจ้ากระทิงแดงครับผม ตอนนี้สถานะเพิ่นกะท้องกับเทพหกแปดนะครับได้สองเดือนนะครับประกันท้องประกันตำหนิใหญ่ๆครับพี่น้องครับ เบิ่งนะครับ ใหญ่ๆยาวๆครับพี่น้องครับท้ายหนาๆนะครับแข้งขาใหญ่ ครับผมเบิ่งนะครับรอบๆตัวนี้เป็น หัวหนาเลี้ยงครับผมตัวนี้ แต่ก่อนอนาคตเพิ่นกะ พูดแล้วครับราคาหลักแสนครับแบบนี้ครับตอนนี้ราคาเบาๆครับ ถูกๆนะครับพี่น้องครับตอนนี้ ราคาจับต้องได้นะครับราคาบ่ถึงแสนนะครับตัวนี้ ตอนนี้สถานะกับประกันท้องนะครับท้องสองเดือน นะครับกับ เค เอฟ หกแปด นะครับประกันท้องประกันตำหนินะครับ ราคาเปิดไว้อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับพี่น้องครับยิ่งใหญ่หนาๆเลยครับผม ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับต่อรองได้ ประกันท้องประกันตำหนินะครับ แข้งขานะครับยิ่งใหญ่เบิ่งถ่ายหนาๆเลยครับพี่น้องครับเบิ่ง ถ่ายเพิ่นนะครับตัวนี้กะหางเพิ่นอาจจะน้อยจังน้อยนะครับเพราะว่า ไป ฟอยหางเพิ่นไปถือกับไฟนะครับ หางกะลากดินนะครับผม นะครับเบิ่งนะครับเบิ่งถ่ายนะครับ หน้าเพิ่นนะครับ เบิ่งด้านหน้านะครับเบิ่งให้จุใจครับพี่น้องครับ เชื่องๆนะครับผู้ยาวผู้ยิ่งจับได้นะครับ เบิ่งเลยครับ จริงนะครับนะนะครับนมสวยบ่มีตำหนิครับผม ประกันท้องประกันตำหนิทุกอย่างนะครับ ทางนี้แสงเพิ่นสิ จักน้อยนะครับผม เบิ่งครับพี่น้อง นะครับเป็น งัวเลี้ยงธรรมชาตินะครับบ่กินอาหารเลยครับผม ใหญ่นะครับเบิ่ง นะครับพี่น้องนะครับท่านใดอยากเบิ่งรูปเพิ่มเติมวิดีโอเพิ่มเติมก็ ทักแชทเข้ามาเบิ่งได้ครับผมทางเฟซทางไลน์เบอร์โทรขึ้นให้แล้วครับ เบิ่งท่ายางนะครับขาบ่ทกบ่ถอนนะครับพี่น้องครับ เบิ่งให้จุใจเลยครับใหญ่ๆแบบนี้นะครับโดนๆนะครับ มี ยักษ์แบบนี้มาให้เบิ่งครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็มีมาให้พ่อแม่พี่น้องเลือกอยู่หนึ่งรายการครับผม อันนี้เพิ่งนำเข้าใหม่นะครับเป็นแม่ทองใส่ใหญ่ๆนะครับหนาๆนะครับ ราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทต่อรองได้ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามได้นะครับหรือมาเบิ่งตัวจริงได้นะครับอยู่หน้าคอกหน้าฟาร์มเฮานะครับผม สำหรับมื้อนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ